อุ๊ยแกฉันเจอครีมใน TikTok อ่ะ
อะไร
เขาแบบว่าลบรอยแบบลบรูขุมขนได้แบบทาปุ๊บลบปั๊บแล้วฝ้าหายเลยตอนนั้นเลยพอถูกครีมฉันว่าฉันจะสั่งมานะ หกร้อยเก้าสิบเนี่ย
อืม เชื่อไม่ได้
ฉันจะสั่ง น่าจะจริงน่าจะจริง สั่งดีกว่า สั่งซื้อ
งงจริงๆพวกคนอายุเยอะๆเนี่ย หลอกง่าย
จ๋า
อะไร
ไอครีมที่ฉันสั่งมาทำไมหน้าฉันไม่ดีขึ้นแล้วพอทาปุ๊บมันก็คันไม่เห็นเหมือนที่มันบอกในนั้นเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วอย่าสั่งอย่าสั่งสั่งทำไมแล้ว
ก็มันบอกขาวปุ๊บภายในหนึ่งนาทีอะแกฉัน สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Madam ming นะคะวันนี้จะมาเตือนภัยสาวๆรุ่นใหญ่อย่างดิฉันนะคะซึ่งบอกไว้เลยว่าตัวเองก็เป็นแก ตัวฉันเองก็เป็นคือเวลาเราเห็นโฆษณาใน Facebook หรือว่าจะเป็น Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ต่างๆแล้วเราจะแบบว่าเชื่อง่ายมากรวมถึงแบบแม่ของดิฉันที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การตัดต่อวิดีโอเขาค่อนข้างที่จะเก่งกันมากๆอย่างคลิปล่าสุดที่ฉันดูใน TikTok นี่เยอะมากคลิปล่าสุดที่ฉันดูที่ TikTok นะคะคือแบบว่าหน้าเป็นฝ้าแล้วก็มีรูขุมขนบานแต่เมื่อใช้ครีมเขาแบบวนๆๆใช้แบบนี้ปาดปั๊บผิวดีว่าจัน ผิวดีขึ้นเลยแกถ้ามันมีครีมแบบนั้นจริงๆคุณขาคงจะเรียกเงินได้มหาศาลเลยแกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ให้เราแบบนั่งคิดดีๆว่าถ้าเกิดว่าคนทำได้ขนาดนี้มันต้องเป็นนวัตกรรมที่มันจะฮือฮาระดับโลกไปแล้วแหละเขาคงไม่นั่งแบบมาขายสามร้อย ห้าร้อยใช่ไหมล่ะใน Facebook มีการโฆษณาว่าครีมตัวนี้ใช้ดี หน้าขาวใสภายในสามวัน ไม่ต้องซื้อเลย มันเป็นไปไม่ได้อะไรที่มันจะขาวใสภายในสามวันแล้วก็ลงไปดูใต้คอมเมนต์เลยว่าอ่าเวลาเราในเพจ Facebook ใช่ไหมมันจะมีคนคอมเมนต์สั่งซื้อนู่นนี่นั่นหลักฐานมันจะฟ้องที่คอมเมนต์เลยว่า อ่าไม่เห็นใช้ดีจริงเลยใช้ก็น่าแพ้นู่นนี่นั่นหรือว่าถ้าใช้ดีมันก็จะมีคอมเมนต์แต่เดี๋ยวนี้ก็ดูยากนิดนึงเพราะว่าจะมีคอมเมนต์ที่เขาทำการตลาดไว้ก็คือคอมเมนต์ปลอมๆว่าใช้ดีอย่างนี้มันก็มีอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีดูครีมที่มีอย.จดแจ้ง อ่ะอย่างนี้ดิฉันใช้โทนเนอร์ฉันรู้ที่มาที่ไปมีอย.จดแจ้งแล้วก็ดูว่าเขาขายแล้วผู้ซื้อรีวิวรีวิวจริงไม่จริงดูไม่ยาก Facebook ที่อ่าเป็นรีวิวปลอมๆเขาจะชอบแบบไม่มีหน้าจริง ไม่มีหน้าจริงแล้วไปดู Facebook ปุ๊บไม่มีชีวิตประจำวันเลยเอออันนี้เป็นการเช็คได้อีกอย่างหนึ่งคือดูคอมเมนต์ที่เขาบอกอ๋อใช้ดีจริงนู่นนี่นั่นพอไปเลื่อนๆดูปุ๊บอ่าเป็นคนที่มาคอมเมนต์คอมเมนต์เรากดไปดูโปรไฟล์เขาอืม ไม่โพสอะไรเลยว่ะ เป็นเหมือนแบบ Facebook ที่ตั้งมาสำหรับคอมเมนต์โกหกโดยตรง เออ อันนี้ไม่ยาก TikTok อาจจะเช็คยากสักนิดนึง เพราะบางทีเขาปิดคอมเมนต์ เห็นปะคอมเมนต์ไม่ขึ้น แต่วิธีเช็คง่ายๆ ถ้าอะไรที่มันเหนือมนุษย์นะ ต้องเราต้องใช้สติ อะไรที่มันเหนือมนุษย์ เช่น ครีมตัวนี้สามารถทำให้ฝ้าคุณหายไปได้ ภายในหนึ่งนาที ไม่มีอยู่จริงค่ะ แค่นั้นเอง อะไรที่มันเกิน อะไรที่มันแบบเหมือนผู้วิเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ซื้อ อันนี้ที่ฉันจะเป็นคนที่ระแวงระวังมาก อย่างตอนนี้ตัวเองที่ใช้อยู่ทั้งหมดวันนี้เอาของที่ตัวเองใช้แล้วรู้สึกว่า เออ มันใช้แล้วก็ดีจริงมาตรฐานมาให้ดูอย่างเช่น ตัวนี้ค่ะ เป็นใบบัวบก เป็นโทนเนอร์ ใบบัวบกออร์แกนิก มีส่วนผสมใบบัวบกเหงือกปลาหมอ แล้วก็อ่าอะไรนะ ว่านหางจระเข้อ่ะอันนี้ใช้จริง แล้วก็ใช้เนี่ยปัจจุบันที่ใช้อยู่ แล้วก็ฮาดะนาโบกใช้สองสีนี้เลย สีทองและสีแดง แล้วก็ครีมฝ้าจะใช้อยู่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ ดูจากอันนี้ดูจากรายการเชื่อชัย อันนี้ใช้ดีแล้วก็เลยใช้ต่อ เออ แล้วก็ตัวนี้จะใช้สำหรับความชุ่มชื้น แต่ใช้ตัวนี้แทนฮาดะแทน เพราะว่าตัวนี้แพงค่ะ แล้วกันแดดก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็ผิวอีกอันหนึ่งก็กินด้วยวิตามินอาหารเสริมที่มันจะช่วยให้ผิวดีได้ อันนี้ที่ตัวเองใช้จริงทั้งหมดนะ แต่การวิธีการดูอันนี้คือดิฉันเช็คมาหมดแล้วว่า บริษัทมีจริง มีออยอมีเลขที่จดแจ้งจริง โรงงานที่ผลิตมี จี เอ็ม พี เป็นบริษัทที่มาตรฐานทุกอย่างแบบ เช็คหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัดสินใจซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราพิจารณาดีๆ อะไรที่มันเกินจริง อะไรที่มันรู้สึกว่าทำไมมันสวยเร็วสวยไว วิเศษมากๆ ก็อย่าไปซื้อ คนรุ่นเราแล้วอะเชื่อคนง่ายมาก ไม่ได้โทษใครว่าใครจะแบบเชื่อไม่เชื่ออะไรสำหรับตัวเองยังบางครั้งยังไปเหมือนกันต้องให้ลูกคอยเตือน เพราะว่าเวลาเห็นโฆษณาอะไรมันก็อยากซื้อมันมีความจูงใจนะคะอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรมาเตือนภัยจะบอกกันอีกฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะแกฉันบอกเลยนะอุ้ยจ๋าครีมตัวนี้แต่งหน้าดีอีกแล้วอะ แก
เห็นปะ
สั่งเลย
เอาอีกแล้ว
สั่งเลยรองพื้นผิวเด้งรองพื้นผิวเด้งว้าย